หลังจากจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดกล่องเซต Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ Premium Blind Box นะครับโอ้โหแปดตัวนะครับลากยาวยาวนานกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีแบบโอ้ความผิดหวังความไม่ได้อย่างที่หวังนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมทีนี้มาพบกับ อีกเซตหนึ่งนะครับผมจากภาพยนตร์เรื่องถัดมานะครับหลังจากที่ Doctor Strange จบไปนะครับผมนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder นั่นเองนะครับเซตนี้นะครับเป็นเซตที่ไม่ใหญ่มากนะครับเป็นเซตเบาๆนะครับน่าจะมีไม่กี่ตัวนะครับ สองสาม ตัวประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาให้ข้อมูลผมมาว่ายังไงเเขาบอกว่า Thor Love and Thunder นะครับเป็น Special Blind Box นะครับผมที่จะต้องสุ่มอีกเหมือนเดิมนะครับก็คือตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่เป็นแบบตัวละคร Thor Mighty Thor นะครับซึ่งในเซตนี้นะครับเราจะสามารถสั่งซื้อแบบเลือกตัวได้นะครับก็คือเลือกได้แค่สองตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัวของทางทอแล้วก็เจนฟอสเตอร์ที่เหลือก็จะเป็นตัว Secret นะครับโดยตัว Secret เนี่ยอาจจะได้ตัวละครลับอย่าง Gorr the God Butcher นะครับผมซึ่งเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องนี้นะครับโอกาสนะครับที่จะสุ่มได้ก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อสี่สิบนะครับเซตนี้จะมีสองตัวก็คือว่าถ้าเราอยากจะสั่งซื้อกับทาง Toylaxy เนี่ยก็ประมาณว่าเออผมจะซื้อตัวทอครับผมจะผมแต่ผมซื้อเซตนี้อะไรอย่างนี้อ่าผมเลือกทอมาก่อนอ่าเราก็จะได้ทอแหละอยู่ดีนี้และทีนี้ก็จะเป็นตัวอีก Secret อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะเป็นใคร จะเป็น Mighty Thor หรือเปล่าหรือจะเป็น Gorr the God Butcher นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ว่าอันนี้พี่ไมค์แกส่งมาให้นะครับผมไม่ได้เลือกนะครับว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับแต่ถ้าถามผมว่าผมอยากได้ใคร คือผมอยากได้ทั้งสองทอมากกว่า Gorr the God Butcher ผมว่าเป็นอะไรที่แบบ นะยังไม่เท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับคือก่อนที่หนังจะเข้าเนี่ยมันดูโหดมากเนาะแต่ว่าแบบพอเราได้เจอก็เออบทบาทของเขาก็อาจจะแบบด้วยความที่บทบาทของเขาอาจจะถูกตัดออกไปเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบดู drop ๆไปนะครับสำหรับ Gorr the God Butcher มาดูกันดีกว่านะครับว่า เราจะได้ใครนะครับ อ่ามีสองตัวจริงด้วยนะครับ อ่าเป็นเซตนี้นะครับ ชึบ ไม่ใช่ว่าได้ทอนะ เฮ้ย ได้เลยเหรอ เฮ้ย ได้เลยเหรอ เนี่ยก็คือตัว Secret ของเขาคือมาอย่างนี้แสดงว่าเราได้แล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องมาเปิดดูนะครับว่าเราจะได้ตัวของทอนะครับแล้วก็ตัวของเจนทอเลยหรือเปล่านะครับจากกล่องที่โผล่มานี้นะครับเพราะว่าในข้างกล่องเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดอยู่สามตัวนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นตัว S Secret ไว้ก็คือ Gorr the God Butcher นะครับ character ใช้ได้เลยนะ อ่าดูจาก character ที่ทำมานะครับค่อนข้างใช้ได้เลยคือตัวฐาน background เนี่ยเป็นอะไรที่อลังการมาก เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะได้เขาหรือเปล่า แต่ผมว่า ผมว่าผมอยากได้คู่ทอมากกว่านะครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่แล้วฐานไม่ได้ใหญ่โตอลังการอะไร โอ้โหเห็น Stormbreaker คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผม นั่นก็คือ พี่ทอของเรานั่นเองนะครับ ที่น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ full power มากสุดๆแล้วนะครับ
อ่า อ่าเนี่ย ขวานนะครับ
อ่า และนี่ก็คือการ์ดนะครับโปสเตอร์ของเขา คือก่อนจะเปิดอีกกล่องนึงอ่ะ คือต้องบอกเลยว่า ด้วยความที่ทอได้ขวาน เจนก็ต้องมีค้อนใช่ไหมครับ คือถ้ามันสลับกันได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ สลับ เฮ้ย ให้ทอมาถือค้อนบ้างนะ ให้เจนไปถือขวานบ้าง เวลาเราเล่นแล้วแบบเราอยากสลับกันอะไรเงี้ย เออ น่าจะเท่ดี เป็นอะไรที่แบบเป็นกิมมิคอะไรเงี้ย น่าจะเท่ดีนะครับ โอเค ฐานก็เป็นฐานหินทั่วไปนะครับ ไม่ได้มี background อะไรที่แบบเออเป็นจุดสังเกตมากนักนะครับผม อ่า เราก็ยัดลงไปเลย โอ้ ดูใหญ่แล้วก็แบบแน่นหนาเลยนะเนี่ย
ดูเสียงดูเสียงตอนยัด โอเคตอนนี้ก็ ชึบชึบชึบใส่ Stormbreaker เข้าไป อืม
อยู่ท่านี้จริงเหรอ ท่ากำลังจะขว้างขวานนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน โอเค ใช่จริงด้วย อยู่ท่านี้นะครับ ท่าเป็นท่าที่กำลังจะขว้างขวานออกไปนะครับ อ่า อ่า มือก็คงอารมณ์ประมาณแบบ กำลังแบบ อยู่เนี่ย มาหาพ่อเธอลูก อะไรอย่างนี้นะครับ แต่กลายเป็น Stormbreaker ที่มาแทนนะครับ อุ้ย ไอเนี่ยครับก็คือทอนะครับผม ในเวอร์ชัน Overpower นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คงไม่ต้องสงสัยนะครับ ยังไงก็ต้องเป็นเจนทอนะครับ ใช่ไหม หรือเจนทอแน่นอนนะครับ อ่า มาแล้ว Stormbreaker ที่แตกเป็นเสียงๆ เอ้ย คอนโยเนียนะครับ ที่แตกเป็นเสียงๆนะครับ ตอนนี้ก็โผล่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจนฟอสเตอร์นะครับ โดยที่ไม่ต้องสืบเลยนะครับ หรือไมตี้ตอนั่นเอง โอเค ฐานของเขา มาในลักษณะคล้ายๆกับพี่ทอของเรานะครับ
อื้อหือกลิ่นกลิ่นแบบ
กลิ่นน่าจะเพิ่งทำมาเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ แบบสดๆร้อนๆนะครับ กลิ่นใช้ได้เลยนะครับ ยังมีกลิ่นตามมานะครับ หรือว่าทำเสร็จนานแล้ว แล้วมันก็อยู่ในกล่องอยู่ในถุงอะไรเงี้ย ก็ยังคงเก็บกลิ่นไว้ด้วย อะไรประมาณนั้นนะครับ การประกอบก็ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสามส่วนนะครับผม อ่า อันนี้นะครับก็คือ Mighty Thor หรือ Jane Foster นะครับ Jane Thor แล้วแต่จะเรียกนะครับผม อ่า แต่เธอบอกว่าเธอคือ ด็อกเตอร์ Jane Foster อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า ดูดีใช้ได้นะ character ตรงกับในหนังเลยทีเดียวนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ตัวของเจนทอนะครับ และนี่แหละครับก็คือเซต box Thor Love and Thunder นะครับ Premium Blind Box นะครับของทาง Toylaxy นะครับที่ไม่ได้มีหลายตัวนะครับ ก็คือเซตนี้ถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมด สอง ตัวนะครับผมก็คือตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว ที่ random มานะครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องไปสุ่มเอานะครับว่าเราจะได้เจนฟอสเตอร์หรือเราจะได้ Gorr the God Butcher นะครับอ่า Gorr the God Butcher อ่า Gorr the God Butcher ก็จะเป็นอะไรที่อลังอลังหน่อยนะครับอ่าแต่ถามผมผมรู้สึกว่าผมถ้าผมเป็นผมผมอยากได้คู่นะครับจริงๆผมอยากอยากได้หมดเลยแหละ แต่ถ้าต้องเลือกเนี่ยก็ผมขอเป็นคู่นี้แล้วกันนะครับ เป็นคู่รัก Love and Thunder นั่นเองนะครับผมอ่าตอนเปิดกล่องออกมานะครับ เราไม่ได้ต้องลุ้นเหมือนกับ Doctor Strange นะครับ คือเซตของ Doctor Strange เนี่ย <laughs> คือเป็นอะไรที่ให้ให้ลุ้นให้สุ่มจริงๆนะครับ ก็คือเขาจะมาแบบ เหมือนกันหมดอย่างนี้เลยนะครับอ่าเหมือนกันหมดแล้วเราก็ไปเปิดดูอีกทีนึงครับว่าเราจะได้อะไรตัวอะไรนะครับอ่าแต่ในของ Thor Love and Thunder นะครับก็คือถ้าเราเปิดกล่องขึ้นมาเนี่ยเราเจอเขาเราเจอเขาเราได้เลยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเซต box ของภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder นะครับที่ทาง Toylaxy ได้ทำออกมาเป็น Premium Blind Box นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นเซตนะครับอยากได้ตัวใดตัวหนึ่งก็สั่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งลุ้นนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับก็ประมาณนี้ครับผม